ค่ะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้ตื่นเช้ามานะคะ แดดดีมากเลย แต่ว่าลมแรงมาก ตอนแรกเมื่อคืนนะคะ ดูพยากรณ์อากาศว่า ฝนจะตกตอนเช้าๆถึงประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมง ตอนนี้ก็ประมาณ เก้าโมงค่ะ แดดออกแล้ว เราก็ดันตื่นเช้ากันด้วยวันนี้ ก็เลยเดี๋ยวจะทานอาหารเช้านะคะ เบรคฟาสต์เสร็จแล้วเราก็จะเตรียมตัวขึ้นเขาไปกัน ไปดูกันว่าหิมะข้างบนจะตกไหมคะ คือเห็นว่ามันตกนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะตกนานหรือเปล่า ดูใน อินสตาแกรม ของที่ที่เราเคยไป เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะได้เจอหิมะกันไหมโอ้ ยังพอมีอยู่นะคะ นึกว่าจะมาไม่ได้เจออะไรซะแล้ว ยังพอให้มีได้ชมได้ดูนะคะ อืม นึกว่าจะมาเสียเที่ยวซะแล้วเรา <laughs>
โอ้ยเยอะเยอะ
เยอะอยู่เยอะอยู่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปใน park โอมันนะคะ ข้างในจะเป็น park แล้วก็มีร้านอาหารด้วย ก็ยังมีคนที่ตั้งหน้าตั้งตามาเหมือนเรานะคะ
โอ้มีเยอะ
เรามีความหวังว่าจะได้เจอ snow เอ้ย yeah yeah
Clear melting นะ tomorrow ไม่มี
yeah ก็ยังพอได้ชื่นใจ ครั้งก่อนเรามาตรงนี้ค่ะ จอดรถไว้ตรงนี้แล้วก็เดินขึ้นไปกับเพื่อนเรานะคะ นี่ค่ะ
โอ้ย
โอ้โอ้อืม
They are sliding more.
ฮะ
They are sliding already. We should wait around here, then the snow will melt a little bit there.
อืม
Cars passing.
อืมมาสวัสดีค่ะ เราถึงแล้วนะคะ มีหิมะให้ ดีใจมาก นึกว่าจะไม่เจอ นี่นะคะ เรามากับพี่ๆคนไทยด้วย มีพี่เจี๊ยบกับพี่เหน่ง <laughs> สภาพลูกอีฉัน <laughs> แต่ละคน ครั้งก่อนมาแต่แบบ ครั้งแรกที่มานะคะ คือแบบหิมะเต็มมาก ป้าเหน่งป้าเจี๊ยบ bye bye หน่อย <laughs> bye bye ค่ะ bye bye ค่ะ น้องซีแนมนะคะกับคุณพ่อ แล้วก็บาบากับพี่ยาส นี่เฮ้ยไม่ใช่สิอันนี้พี่ยาสอยู่ตรงนี้ อันนั้นพี่แตน
นี่ นี่ทำเป็น
<laughs> ตั้งใจว่าจะเอาพวกกาแฟพวกปิกนิกเล็กๆนะคะ มาทำแต่ว่ามัวแต่งตัวให้ลูก ไม่ได้ไม่ได้สักอย่างเลย ก็เลยเออมาดูแค่บรรยากาศก็พอ ตอนผีทางมาเด้ออาลี่อาลี่แบบ ไม่มีหรอกไม่มีหรอก <laughs> แต่มันบ่เป็นแต่มีอีหลีมาทางนะทางขึ้นน่ะแม่
เงียบกริบเลย
เออ นี่นะคะ จุดปิกนิก
อ๋อเขามีหม่อง
ใช่เขามีให้
สมัยกี่ ที่แล้วสิบปีที่แล้วอ่ะ
หน้าเบียนอึบอึบปาฮึบอึบปาอุ๊บอู้อู้ใช่มันอุดดังเออ ฮึบ ฮึบ
Oo.
เออยัดไม่โยนโยน อัปเปอร์เดี๋ยวเดี๋ยวแรงอย่าอย่าโยนแรงพี่เด็กๆหนาวไหมลูก
I take your photo now.
พี่ยัด อ้วนอ่ะอ้วนอ่ะลูกข่อย อึบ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 
อ้วนเลยบอกคำแพง
โยนโยนอย่าโยนแรงนะลูก โยนโยนใส่บาบาพี่ยัดโยนใส่บาบาลูก อัปเปอ น้ำแข็งเขาเกือบ
Now, now I have Savannah, but burada, burada karı
ยายมินยายมิน
Ha, oradaki yumuşak mıymış? At, at Sinem'e atın kızım, Sinem'e atın.
โอ้อากาศดีมากเลย ค่ะ
Sinem ablaya atın.
อากาศเรามาหนาวมากตรงนี้ หิมะยังไม่ตก แต่ลม
Cannot do anyway. Close down. You do like this.
เอานี่ <laughs> พุทออนมีเนี่ย
No.
เออ nothing นี่หิมะตกเลยหัว
He?
เอ้ย เออเออโยนใส่แม่เหรอ
หิมะ
หิมะ โอ้ยระวังลูกอ่ะ
He. Buraya gelmeyin, buraya gel, bu tarafa gel.
ไอ้วิ่งไอ้ตรงที่มันยังไม่ฉ่ำอ่ะ
นู่นนู่นทำนู่น
ที่มันยังไม่เปียกอ่ะ
Hadi ya. Ya benim eller çok sıkıntılı. Soğukta da bakmazsam kötü olur. Bir motorla bir yere gidiyorum hemen
พี่จัน
hep böyle
พี่จันหนาวไหมลูก หนาวไหม สนุกไหม
Bayağı
อ้วนอ่ะอ้วนอ่ะอ้วนอ่ะ หนาวแต่หนูสู้ค่ะ
Gelin kızlar böyle. Gel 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 buraya gel.
Anne.
Gel.
Bak bir hayvan yürümüş.
Gel. Tut ellerinden Sinem.
Anne.
Tut ellerinden.
Anne. Bak at ya da köpek bir şey yürümüş burada.
Bunu da tut. Birini bak, birini sağında kalsın, birini solunda.
Kurt olabilir mi? Kurt ya da
Aa, kar yağıyor. Hadi.
ไม่ได้
พ่อ
O sen onu evden getirdin herhalde. Bu kadar yok burada. Bir, biz buraya gelirken bir yerin iki tane kar kardan adam yapmış arabasını gördün mü? Kaputa koymuş.
Aynen aynen. Zaten onu görünce anladım ben kar var diye.
<laughs>
Yok.